สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เทคนิคการพูดในที่สาธารณะทำยังไงให้มันแบบน่าประทับใจจริง
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ๆ เรามีข้อมูลเยอะเลยนะ ทั้งจากผู้เชี่ยวชาญ บทวิเคราะห์ เวที TED งานวิจัยต่างๆ
แล้วก็มีจากหนังสือดัง Talk Like TED ของ Carmine Gallo ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายคืออยากจะสกัดเอาเคล็ดลับที่มันเอาไปใช้ได้จริง
ครับสำหรับทุกคนเลยเนาะที่อยากสื่อสารเก่งขึ้น
ๆ ไม่ว่าจะนำเสนอใหญ่ ๆ หรือแค่คุยให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจไอเดียเรา
อืม เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มกันที่หัวใจสำคัญก่อนเลย คือเรื่องความหลงใหล ความจริงใจ หรือ passion กับ authenticity
โอ้โห อันนี้สำคัญมาก
อย่างเอมี่มาลินส์นะคะ นักกีฬาพาราลิมปิกที่มีขาเทียมหลายคู่เลย
อ๋อ ครับครับ
เขาไม่ได้หลงใหลขาเทียมนะ แต่เขาอินกับศักยภาพของมนุษย์มาก
อืม เข้าใจเลย คือหาจุดร่วมที่ลึกกว่านั้น
ๆ ใช่ หรืออย่างแคเมรอน รัสเซลนางแบบที่กล้าออกมาพูดเรื่องภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา
ครับครับ ที่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ทั้งหมด
ถูกต้อง มันคือการหาเรื่องที่เราเชื่อจริง ๆ ซึ่ง Talk Like TED บอกว่านี่แหละ เคล็ดลับข้อแรกเลย
แล้วความหลงไหลนี่มันส่งต่อกันได้ด้วยนะครับ มีงานวิจัยบอก
จริงเหรอคะ
ครับ เหมือนกับว่าพลังงานมันส่งถึงคนฟังได้ แล้วถ้าพูดถึงในเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยนะ ความหลงไหลมันสร้างพลังขับเคลื่อน
อ่าฮะ
เล่มความมุ่งมั่น ส่วนความจริงใจก็จะไปสร้างความน่าเชื่อถือ
อืมอืม
จุดสำคัญเลยคือ ต้องหาให้เจอว่าเราเชื่อมกับเรื่องที่พูดตรงไหนจริงๆ
มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ อย่าง CEO สมาคมสตรอเบอรี่เขาเชื่อมโยงเรื่องผลไม้ไปถึงความฝันของครอบครัวผู้อพยพของเขาเอง
โหลึกซึ้งเลยนะ
ใช่ครับ
พอเราจริงใจนะ มันช่วยลดความประหม่าได้เยอะเลย
อ๋อ เพราะเราไม่ได้กังวลว่าคนอื่นจะมองยังไง
ถูกต้องครับ เราจะโฟกัสที่การให้การแบ่งปันมากกว่า พอมีใจที่ใช่แล้วเนอะ เรื่องถัดมาที่ทรงพลังมากๆ ก็คือการเล่าเรื่องหรือ storytelling
อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยครับ เรื่องเล่านี่ดึงดูดสุด
เคยเจอไหมคะ คนที่ปกติอาจจะดูเงียบๆ แต่พอให้เล่าเรื่องอะไรสักอย่างนี้ โห น่าฟังมาก
ๆ มีครับ เหมือนเขามีวิธีทำให้เราเห็นภาพตามได้
ใช่ใช่ ในหนังสือก็มีตัวอย่างช่างภาพวัย 16 ที่แบบถ่ายรูปเขาโรสเวลสิ้นแล้ว
อืม
แล้วเล่าได้จับใจมาก
ครับ หรือบนเวที TED เอง คนเก่งๆ นี่ใช้เรื่องเล่ากันทั้งนั้นเลย
อย่างวิชาเทเร่ที่เล่าเรื่องประดิษฐ์ไฟไล่สิงโต
ใช่ใช่เด็กน้อยคนนั้น หรือบร i อัน สตีเวนสันที่เล่าเรื่องภาระโรงจนคน โห ปรบมือนานมาก
นานสุดในประวัติศาสตร์ TED เลยนะ
ครับ เขาไม่ได้แค่บอกข้อมูล แต่เขาทำให้เราเห็นภาพจริง
แล้วในทางสมองล่ะคะ การเล่าเรื่องมันทำงานยังไง
ๆ อ๋อ มันมีสิ่งที่เรียกว่า brain to brain coupling ครับ คือสมองคนเล่ากับคนฟังเนี่ย มันจะทำงานเชื่อมต่อกันเหมือนจูนคลื่นกันติดเลย
โห มหัศจรรย์มาก
ที่เรียกว่า pathos นะครับ
แล้วเรื่องเล่ามีกี่แบบคะ
หลักๆก็มีเรื่องส่วนตัว เรื่องคนอื่น หรือเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์สินค้า
อ๋อ อย่างเรื่องซอสสปาเกตตี้ของมอสควิสนั่นใช่ไหม
ใช่เลยครับ ที่ทำให้เห็นว่าความหลากหลายมันสำคัญ หรือเรื่องนมถั่วเหลืองซีกก็เป็นการเล่าเรื่องแบรนด์
โครงสร้างเรื่องก็สำคัญด้วยหรือเปล่า
สำคัญครับ โครงสร้างง่ายๆ อย่างพล็อตแบบซินเดอเรลล่าที่แบบจากตกต่ำไปสู่ความสุข ก็ยังใช้ได้ผลเสมอนะครับ
โอเค มี passion แล้วเล่าเรื่องเป็นแล้ว ทีนี้ก็มาถึงการนำเสนอหรือ delivery สินะคะ
ครับ อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
ต้องซ้อมใช่ไหม แต่ซ้อมยังไงให้มันดูธรรมชาติล่ะ
ใช่ใช่ต้องซ้อมเพื่อให้ดูธรรมชาติ เหมือนเรากำลังคุยกับเพื่อนจริง ๆ ไม่ใช่แบบท่องมา
เหมือนอแมนดาพามเมอร์ที่เขาซ้อมหนักมากสำหรับ TED
ครับ หรือดูวิวัฒนาการของสตีฟ จ็อบส์ก็ได้ แรก ๆ เขาก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะ
อ๋อ จริงด้วย แล้วเรื่องน้ำเสียงล่ะคะ
น้ำเสียงนี่ต้องหลากหลายครับ มีสูงมีต่ำ เร็วบ้าง ช้าบ้าง เว้นจังหวะบ้าง อย่าพูดโทนเดียวราบเรียบไปหมด มันน่าเบื่อ
แล้วก็ภาษากายด้วย
ใช่เลย ภาษากายสำคัญมาก ดูอย่างคอลินพาเวลหรือเออร์เนสโตซิโรลีสิครับ ท่าทางเขาสื่อสารได้เยอะมากจริง
มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมคะสำหรับ Delivery
ๆ มีแนวคิดหนึ่งเรียกว่าทดสอบร้านกาแฟ
ทดสอบร้านกาแฟ ยังไงคะ
คือลองเล่าเรื่องหรือ present ไอเดียนั้นให้เพื่อนฟังในร้านกาแฟดู ถ้ามันฟังดูเป็นธรรมชาติไม่เกร็ง นั่นแหละคือใช่เลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือให้มันเป็นกันเองเหมือนคุยกันปกติ
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องท่าทางอีกนะ มันเชื่อมโยงกับการคิดด้วย คนที่คิดเรื่องซับซ้อนมักจะใช้ท่าทางประกอบเยอะ
แล้วท่าทางที่มั่นใจหรือ power poses ที่เอมี่คาร์ดีพูดถึงล่ะคะ
อันนั้นก็ช่วยได้ครับ มันส่งผลต่อความรู้สึกมั่นใจจากข้างในจริง
แล้วไอ้กฎ 7% 38% 55%ที่ว่าคำพูดสำคัญแค่ 7%ล่ะคะ จริงไหม
ๆ จริง ๆ เรื่องนั้นมันซับซ้อนกว่าที่เข้าใจกันนิดหน่อยครับ งานวิจัยเดิมของเมราเบียนเนี่ย บริบทมันเฉพาะเจาะจงมาก
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ยังจริงอยู่ก็คือ ถ้าสิ่งที่เราพูดกับท่าทางมันขัดกัน คนมักจะเชื่อท่าทางมากกว่า
อ๋อ แสดงว่าภาษากายก็ยังสำคัญมาก ๆ อยู่ดี
ใช่ครับสำคัญมาก ดังนั้นลองใช้สิ่งที่เรียกว่าภาษากายที่กระตือรือร้นดู มันช่วยโน้มน้าวใจได้ดีเลย
น่าสนใจค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้ว คือการสร้างความแปลกใหม่ให้น่าจดจำหรือ novelty กับ memorable
ครับ สมองเราชอบของใหม่ ๆ ครับ
ใช่เลย ต้องมีช่วงเวลาว้าว หรือ jaw dropping moments บ้าง อย่างตอนบิลเกตส์ปล่อยยุงบนเวที TED
โอ้โห อันนั้นคือตำนานเลยครับ
ช็อกกันทั้งห้องเลยนะตอนนั้น
ครับ หรือการใช้อุปกรณ์ประกอบเจ๋งๆ ก็ช่วยได้เยอะนะ
เช่น สมองจำลองของดรจิล
ใช่ หรือเครื่องกรองน้ำของไมโครพริชาร์ดที่ดื่มน้ำโชว์เลย
การใช้ภาพก็ช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ช่วยมากครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า picture superiority effect คือคนเราจำภาพได้ดีกว่าคำพูดเยอะเลย
แล้วก็ความกระชับสำคัญมาก
ใช่ครับ กฎ 18 นาทีของ TED ไม่ได้ตั้งมาเล่นๆนะ
ทำไมต้อง 18 นาทีคะ
เพราะมันช่วยป้องกันสิ่งที่เรียกว่า cognitive backlog หรือภาวะข้อมูลล้นสมองนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะไปสมองจะเริ่มล้าและจำอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วความแปลกใหม่เนี่ยมันไปกระตุ้นสารโดพามีนในสมอง เหมือนเรากดปุ่มบันทึกเลยทำให้จำแม่นขึ้น
เหตุการณ์ที่มันกระตุ้นอารมณ์ก็ช่วยให้จำดีขึ้นด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ อารมณ์เหมือนเป็นกาวให้ความทรงจำเลย แล้วก็มีเทคนิคโครงสร้างง่ายๆ อย่างกฎแห่ง 3 หรือ rule of three ก็ช่วยให้คนจำได้ง่ายขึ้น
การใช้หลาย ๆ สัมผัสพร้อมกันล่ะคะ
ใช่เลยครับ ประสบการณ์ที่ใช้หลายสัมผัส หรือ multisensory experiences ทั้งภาพ เสียง เรื่องราว อารมณ์ มันจะยิ่งทำให้จดจำได้ดีขึ้นไปอีก เป็นเคล็ดลับข้อที่ 8 ในหนังสือเลย
โห ครบเลยนะเนี่ย สรุปเคล็ดลับสำคัญสำคัญก็มีทั้งเรื่อง ความหลงใหล การเล่าเรื่อง การนำเสนอที่เป็นธรรมชาติ
ครับ แล้วก็การสร้างความแปลกใหม่ ความกระชับ แล้วก็การใช้หลายสัมผัสช่วย
ฟังดูเหมือนต้องทำเยอะเลยนะคะ
ครับ แต่จริง ๆ แล้วนะ เหนือกว่าเทคนิคทั้งหมดเลยคือการเป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ stay in your lane ที่หนังสือบอก
ใช่เลยครับ การเชื่อมต่อที่แท้จริง มันเกิดจากความเป็นเรานี่แหละ ไม่ใช่แค่ทำตามสูตรเป๊ะ
จริงค่ะ ความจริงใจสำคัญที่สุด
ๆครับคำถามน่าคิดทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ มีอะไรเล็กๆ ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยวันนี้ เพื่อเป็นนักสื่อสารที่จริงใจขึ้น เป็นตัวเองมากขึ้น จากที่เราคุยๆกันมาบ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้านะคะ